Mein Herr, Sie hat etwas in Ihre Eis getan. เสียงแหลมเล็กของเด็กขอทานดังสะท้อนท่ามกลางเสียงหัวเราะและเสียงดนตรีในงานเลี้ยงค่ำคืนหรูหราทุกสายตาหันขวับไปที่ต้นเสียงเด็กหญิงในชุดเก่าขาดรุ่งริ่งดวงตากลมโตเต็มไปด้วยประกายความหวาดหวั่นและความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงคืนนี้ อัศวินหนุ่มรูปงามนามว่าไฮริสชะงักกลางการยกถ้วยไอศกรีมขึ้นจรดริมฝีปากเขาหันมามองเด็กหญิงด้วยคิ้วที่ขมวดแน่นความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้องราวกับเวลาถูกหยุดไว้ทุกคนรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หญิงสาวผู้เสิร์ฟไอศกรีมเธอคือเลดี้มารีนาแขกผู้ทรงเกียรติจากตะวันออกที่มาพักในปราสาทแห่งนี้ใบหน้าของเธอยังคงสงบแต่แววตาไหววูบแวบเหมือนคนถูกเปิดโปงเธอค้อมศีรษะเล็กน้อยราวกับจะปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่ริมฝีปากกลับไม่ขยับเกินเอ่ย เจ้าพูดอะไรนะเด็กน้อย ไฮริสวางถ้วยไอศกรีมลงบนโต๊ะหินอ่อนเสียงดังแกรกทำให้แขกหลายคนสะดุ้ง เจ้าบอกว่าเธอทำอะไรในไอศกรีมของข้า เด็กหญิงสั่นสะท้านแต่ยังคงยืดอกตอบข้าเห็นกับตา เธอหยดของเหลวสีดำลงไปก่อนจะเสิร์ฟให้ท่าน เสียงฮือฮาดังขึ้นแขกผู้มีเกียรติบางคนมองเลดี้มารีนาด้วยสายตาหวาดระแวงบางคนกระซิบกันว่าอาจเป็นยาพิษ หรืออาจเป็นมนต์ดำที่มีเพียงคนจากแดนไกลเท่านั้นที่รู้จัก มารีนาเงยหน้าขึ้นดวงตาคมกริบสะท้อนเปลวไฟจากโคมระย้าเด็กคนนี้โกหก น้ำเสียงนุ่มลึกแต่หนักแน่นข้าไม่มีเหตุผลใดที่จะทำเช่นนั้น แต่ก่อนที่ใครจะได้เอ่ยอะไรไฮริสกลับลุกขึ้นก้าวช้าๆมาหยุดตรงหน้าเด็กหญิงเขายื่นมือไปจับไหล่เล็กๆที่สั่นระริกเจ้ามีชื่อว่าอะไร เอลซ่า เด็กหญิงพึมพำแววตาสั่นระริกเหมือนกำลังกลัวจะถูกลงโทษที่บังอาจพูดความจริงต่อหน้าผู้สูงศักดิ์ไฮริสหันกลับไปยังมารีนาสายตาคมเข้มเต็มไปด้วยความลังเลและการชั่งใจ บางทีทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้คือให้เราเชิญนักเวทแห่งปราสาทมาตรวจสอบถ้วยไอศกรีมนี้ บรรยากาศในห้องเลี้ยงเคร่งเครียดทันทีแขกหลายคนเริ่มกระซิบกระซาบบางคนถอยห่างออกจากโต๊ะอาหารราวกับกลัวไอพิษจะลอยมาแตะต้อง ริมฝีปากของมารีนากระตุกเล็กน้อยแต่เธอก็ยังคงรอยยิ้มงามสง่าหากท่านปรารถนาจะตรวจสอบข้าย่อมไม่ขัดแต่โปรดจำไว้คำกล่าวหาที่ไร้หลักฐานอาจทำลายศักดิ์ศรีของข้าได้ เงียบงันอีกครั้งทุกคนจับตามองราวกับกำลังชมฉากหนึ่งในละครเวทีที่ตึงเครียดที่สุดแต่ไม่มีใครกล้าหัวเราะหรือส่งเสียง ทันใดนั้นเสียงประตูไม้หนักของห้องโถงก็ดังสนั่นออกมาเหมือนถูกผลักจากภายในลมเย็นพัดวูบเข้ามาไฟเทียนสั่นไหวเปลวเล็กเอนไปมาและชายชราผมขาวในชุดคลุมยาวก็ก้าวเข้ามา เขาคืออัลเบิร์ตมหานักเวทแห่งปราสาทผู้เป็นที่เคารพและหวั่นเกรงของทุกคน ข้าได้ยินเสียงเรียกของความจริง เขาพูดช้าๆก้องกังวานราวกับมาจากกำแพงหินทั้งสี่ด้าน และความจริง มักไม่เคยถูกซ่อนนาน แขกทุกคนก้มศีรษะให้เขาไฮริสยกถ้วยไอศกรีมขึ้นยื่นต่อหน้ามหานักเวทอัลเบิร์ตเหลือบตามองเพียงครั้งเดียวก็พึมพำคาถาเสียงสวดโบราณแผ่วเบาดังออกมามือเหี่ยวย่นโบกผ่านถ้วยและแล้วแสงสีม่วงอ่อนก็ปรากฏขึ้นรอบๆไอศกรีม เงาสีดำบางอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้นเหนือถ้วยมันหมุนวนเหมือนหมอกพิษพร้อมกับกลิ่นคาวโลหิตอันรุนแรง ที่ทำให้ผู้คนปิดจมูกด้วยความสะอิดสะเอียน นี่ไม่ใช่ยาพิษธรรมดา อัลเบิร์ตประกาศเสียงของเขาเต็มไปด้วยพลัง แต่เป็นคำสาปมืด หากใครได้ลิ้มเพียงคำเดียวชีวิตของเขาจะถูกดึงไปยังเงามืดตลอดกาล เสียงร้องตกใจดังระงมแขกหลายคนลุกฮือถอยห่างส่วนสายตาทั้งหมดหันไปที่เลดี้มารีนาใบหน้าของเธอซีดเผือดแต่ยังคงรักษาท่าทีไว้ได้อย่างน่าประหลาด ข้าไม่รู้เรื่องนี้เลย เธอตะโกนรอยยิ้มงามสง่าแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นมีคนใส่ร้ายข้า มีใครบางคนต้องการทำลายข้าและบังเอิญเลือกเวลานี้ แต่ไฮริสกลับไม่ได้ตอบทันทีดวงตาของเขาหรี่ลงมองลึกเข้าไปในวิญญาณของมารีนาเหมือนกำลังค้นหาความลับที่เธอพยายามปิดบัง ไฮริสยืนนิ่งอยู่นานในขณะที่แขกทุกคนต่างจับจ้องมาที่เขาราวกับกำลังรอคำพิพากษาน้ำหนักของความเงียบกดทับบรรยากาศจนแม้แต่เสียงลมหายใจยังชัดเจนเกินไปเอลซ่าจ้องมารีนาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกล้าและความจริงใจส่วนอัลเบิร์ตยังคงถือไม้เท้าส่องแสงสีม่วงอ่อนๆที่ยังคงโอบล้อมถ้วยไอศกรีมไว้ไม่มีทีท่าว่าจะหายไปไฮริสก้าวไปข้างหน้าช้าๆจนมาอยู่ตรงหน้ามารีนาเพียงไม่กี่ก้าวเขามองเธออย่างลึกซึ้งจนเธอแทบหายใจไม่ออกมารีนาพยายามจะรักษาสีหน้าสงบเยือกเย็นแต่ดวงตาที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นไหว ความจริงกำลังไล่ล่าเธออย่างไม่ปราณี หากเจ้าถูกใส่ร้ายไฮริสเอ่ยเสียงทุ้มหนักแน่นจงพิสูจน์ต่อหน้าทุกคนณที่นี้เขายื่นถ้วยไอศกรีมไปตรงหน้ามารีนาร่างบางของเธอแข็งค้างไปทันทีแขกในห้องพากันกลั้นหายใจเหมือนเวลาหยุดเดินมารีนากัดริมฝีปากแน่นและดวงตาเต็มไปด้วยแววหวาดหวั่นอย่างไม่อาจปกปิดได้ ไม่อาจทำได้เสียงเธอสั่นเล็กน้อยคำสาปมืดนี้มิได้ถูกสร้างขึ้นโดยข้าหากข้าลิ้มมันข้าเองก็จะตกเป็นเหยื่อเช่นกัน อัลเบิร์ตหัวเราะเบาๆเสียงแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความรู้เก่าแก่หากมิใช่เจ้าที่สร้างแล้วใครเล่าที่สามารถแฝงมนต์เช่นนี้ลงไปในอาหารโดยไม่มีใครสังเกตได้คำถามนั้นเหมือนดาบที่ฟันตรงกลางหัวใจของเธอแขกหลายคนเริ่มพึมพำด้วยความสงสัยปะปนความกลัว มารีนาเริ่มก้าวถอยหลังทีละก้าวจนเกือบถึงผนังห้องหินเธอหายใจถี่และสายตากวาดไปรอบๆเหมือนหาทางออกที่ไม่มีอยู่ไฮริสก้าวตามไปและสายตาของเขาคมกริบราวกับคมดาบความจริงย่อมไม่อาจหลบหนีได้ตลอดไปเขากล่าว ทันใดนั้นเองลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านห้องจนเทียนดับวูบไปหลายดวงเงามืดแผ่คลุมผนังและเพดานราวกับเงาของอสูรโบราณแขกหลายคนกรีดร้องและรีบวิ่งออกไปจากห้องโถงประตูไม้หนักเปิดอ้าเสียงดังสนั่นแต่ในเงามืดนั้นทุกสายตากลับเห็นร่างของมารีนาค่อยๆแปรเปลี่ยนแสงสีดำคลายตัวออกจากร่างเธอเหมือนควันหนาเส้นผมสีทองยาวของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำหม่นใบหน้าสวยงามบิดเบี้ยวจนแทบจำไม่ได้ พวกเจ้าไม่มีทางเข้าใจเสียงของเธอกรีดร้องแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังข้าถูกบังคับข้าถูกพันธนาการด้วยคำสาปตั้งแต่ยังเยาว์วัยหากข้าไม่ส่งวิญญาณแห่งชนชั้นสูงให้กับความมืดชีวิตของข้าจะถูกพรากไป อัลเบิร์ตยกไม้เท้าขึ้นสูงแสงสีม่วงแปรเปลี่ยนเป็นประกายสีเงินสว่างไสวเจ้าสารภาพแล้วมารีนาเจ้าคือผู้ที่นำความมืดเข้ามาในปราสาทนี้มารีนาหัวเราะทั้งน้ำตาเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเจ้าคิดหรือว่าการสารภาพจะทำให้ข้าหลุดพ้นไม่เลยข้าเพียงบอกความจริงที่ไม่มีใครอยากฟังความมืดไม่ได้เริ่มต้นจากข้าแต่มันอยู่ในสายเลือดตระกูลข้ามานานข้าเป็นเพียงหุ่นเชิดของชะตากรรมเท่านั้น ไฮริสยืนนิ่งหัวใจของเขาสั่นสะท้านเขาจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนมีตำนานเล่าขานถึงตระกูลจากตะวันออกที่ถูกสาปให้ลูกหลานทุกคนต้องรับใช้ความมืดและเลดี้มารีนาคือหนึ่งในนั้นความสงสารปะปนกับความโกรธไหลเวียนอยู่ในอกของเขา เอลซ่าก้าวออกมาจากฝูงชนเล็กน้อยเสียงใสของเธอสะท้อนก้อง ถ้าเจ้าไม่อยากทำเช่นนี้จริงๆเหตุใด จึงไม่ขอความช่วยเหลือทำไมต้องทำร้ายผู้อื่น น้ำตาไหลอาบแก้มของมารีนาเธอสั่นหัวช้าๆ เพราะไม่มีใครเชื่อไม่มีใครยื่นมือมาช่วยและหากข้าขัดขืน ความมืดจะเผาผลาญข้าจนไม่เหลือแม้เถ้าธุลี อัลเบิร์ตชูไม้เท้าเตรียมร่ายเวทปลดปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์แต่ไฮริสยกมือขึ้นห้าม เดี๋ยวก่อน เขาเอ่ยด้วยเสียงที่หนักแน่น ถ้าเธอยังมีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ข้าอยากรู้ว่ามีทางใดที่จะปลดปล่อยเธอจากคำสาปนี้ มารีน่ามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังปนความหวังริบหรี่มีเพียงทางเดียว คือผู้ที่เต็มใจจะรับส่วนหนึ่งของความมืดเข้าสู่ตัวเอง และยอมสละบางสิ่งที่รักที่สุดเพื่อแลกกับการปลดปล่อยข้าแต่ไม่มีใครโง่เขลาพอจะทำเช่นนั้น บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมทุกคนหันมามองไฮริสเขายืนอยู่ในจุดที่ยากที่สุดระหว่างหน้าที่ในการปกป้องปราสาทกับหัวใจที่ยังรู้สึกสงสารต่อหญิงสาวตรงหน้าความเงียบปกคลุมจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงของผู้ที่อยู่ใกล้ที่สุด บางทีความโง่เขลาไฮริสเอ่ยพลางมองเข้าไปในดวงตาของมารีนาก็คือสิ่งที่แยกมนุษย์ออกจากเงามืดหากความหวังของเจ้าคือการได้รับอิสระข้าจะเสี่ยงเพื่อพิสูจน์ว่าแม้ในความมืดก็ยังมีแสงสว่างซ่อนอยู่ แขกหลายคนอุทานด้วยความตกใจเอลซ่าตาเบิกกว้างและรีบวิ่งมาคว้าแขนเขา ท่านอย่าทำเลยมันอันตรายเกินไป แต่อัลเบิร์ตเพียงหลับตาและถอนหายใจยาว เจ้าเลือกเส้นทางของตนเองแล้วไฮริสบางทีนี่อาจเป็นชะตาที่เจ้าถูกกำหนดมา มารีนาตัวสั่นด้วยความตกตะลึงน้ำตาของเธอหลั่งรินออกมาไม่หยุด เจ้าจะยอม เพื่อข้าอย่างนั้นหรือทั้งที่ข้าเกือบพรากชีวิตเจ้าด้วยคำสาปนี้ เพราะเจ้าไม่ได้เลือกจะทำมันไฮริสตอบสั้นๆดวงตาของเขามั่นคง และหากไม่มีใครยื่นมือช่วยเจ้าก็จะไม่มีวันได้รู้ว่าความเมตตายังคงมีอยู่บนโลกนี้ ทันใดนั้นแสงสีดำจากร่างมารีนาเริ่มพุ่งออกมาเป็นสายหมอกมุ่งเข้าสู่ร่างของไฮริสแขกหลายคนกรีดร้องลั่นห้องเอลซ่าพยายามวิ่งเข้าหาแต่ถูกอัลเบิร์ตคว้าไว้เขาส่ายหน้าอย่างรู้ว่าไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไปร่างของไฮริสสั่นสะท้านราวกับต้องต่อสู้กับแรงบางอย่างที่ดึงเขาเข้าสู่ห้องมืด แสงไฟในห้องดับพรึบเหลือเพียงประกายจากไม้เท้าของอัลเบิร์ตที่ส่องร่างทั้งสองมันคือภาพที่ทั้งน่าสะพรึงและน่าหลงใหลราวกับกำลังเห็นการต่อสู้ของแสงและเงาในกายมนุษย์ทุกคนมารีน่ากรีดร้องเสียงดังและล้มลงกับพื้นขณะที่เงาสีดำถูกดึงออกจากร่างเธอทีละเล็กทีละน้อยไปสู่ร่างของไฮริสใบหน้าของเธอกลับคืนความงดงามดังเดิมแต่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา เงามืดกรีดร้องเหมือนวิญญาณนับร้อยกำลังดิ้นรนเมื่อมันถูกรวบรวมเข้าในร่างของไฮริสจนสิ้นเสียงกรีดร้องก็หายไปและห้องทั้งห้องกลับสู่ความเงียบอีกครั้งไฟเทียนค่อยๆติดขึ้นใหม่ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแต่ไฮริสทรุดลงคุกเข่าหายใจหอบใบหน้าซีดขาวและดวงตาฉายแววแห่งความมืดวูบวาบอยู่ภายใน มารีนาคืบคลานเข้าหาเขาทั้งน้ำตาท่านทำไมถึงทำเช่นนี้ข้าไม่คู่ควรกับการเสียสละของท่านเลย ไฮริสเงยหน้าขึ้นมองเธอช้าๆริมฝีปากเขาเตือนเอ่ยเพียงประโยคสั้นๆเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นเพราะทุกคนคู่ควรกับโอกาสครั้งที่สอง มารีนาทรุดตัวลงร้องไห้อย่างไม่อาจหยุดได้เสียงสะอื้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถงที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะแต่บัดนี้กลับเหลือเพียงความเงียบปนความสลดแขกที่เหลืออยู่มองภาพตรงหน้าด้วยความตื่นตะลึงบางคนยังไม่เชื่อว่าผู้ชายผู้ทรงเกียรติอย่างไฮริสจะยอมสละตนเองเพื่อหญิงสาวที่เพิ่งถูกเปิดโปงว่าเกี่ยวข้องกับคำสาปมืดบางคนกระซิบว่ามันคือความโง่เขลาบางคนกลับเรียกว่าความกล้าหาญอันสูงส่ง อัลเบิร์ตค่อยๆเดินเข้ามาหยุดข้างร่างของไฮริชไม้เท้าในมือส่องประกายสีเงินอ่อนลงเหมือนกำลังเหนื่อยล้าเขาก้มลงมองชายหนุ่มที่คุกเข่าอยู่พื้นเสียงเขาเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็มีประกายชื่นชมเจ้าได้แบกรับสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์คนใดจะทนได้เงามืดนั้นอาจกัดกินวิญญาณของเจ้าทีละเล็กทีละน้อยแต่เจ้าก็ยังคงยืนหยัดอยู่ ไฮริชเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขายังมีแววสีดำวูบวาบคล้ายเปลวเพลิงในความมืดแต่ก็ยังมีแสงสว่างเล็กๆแทรกอยู่เหมือนดาวท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดสนิทเขายิ้มเล็กน้อยแม้ใบหน้าซีดขาวข้าอาจต้องสู้กับความมืดนี้ตลอดชีวิตแต่ตราบใดที่มันอยู่ในตัวข้าแทนที่จะครอบงำผู้อื่นก็เพียงพอแล้ว เอลซ่าวิ่งเข้ามากอดแขนเขาน้ำตาของเด็กหญิงรินไหลท่านไฮริชท่านจะไม่หายไปใช่หรือไม่ท่านจะไม่ทิ้งพวกเราใช่หรือไม่ เขาลูบศีรษะเล็กๆของเธอเบาๆและตอบด้วยเสียงอบอุ่นข้าจะไม่หายไปเจ้าคือผู้ที่ทำให้ความจริงถูกเปิดเผยหากไม่มีเจ้าอาจไม่มีใครรอดจากคำสาปนี้เจ้ามีความกล้าหาญเกินกว่าผู้ใหญ่หลายคน มารีน่ามองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แตกสลายเธอเอื้อมมือออกไปอย่างลังเลแล้วพูดเสียงสั่นท่านยอมเสี่ยงเพื่อปลดปล่อยข้าแต่สิ่งที่ท่านได้รับคือความทุกข์ทรมานไม่รู้จบข้าไม่อาจปล่อยให้ท่านต้องอยู่กับภาระนี้เพียงลำพัง อัลเบิร์ตหันมามองเธอสายตาคมลึกหากเจ้าต้องการชดใช้มีหนทางเดียวคือยืนอยู่ข้างเขาและต่อสู้ไปพร้อมกับเขาเงามืดอาจแทรกซึมกลับคืนมาได้ทุกเมื่อมันจะกระซิบล่อลวงให้เขายอมแพ้และหากเขาล้มเหลวมันจะครอบงำทั้งร่างและวิญญาณเจ้าเป็นคนเดียวที่รู้จักมันมากที่สุดเจ้าจะเลือกยืนเคียงข้างเขาหรือจะหนีอีกครั้ง มารีน่ากัดริมฝีปากแน่นและในดวงตาของเธอปรากฏประกายเด็ดเดี่ยวที่ไม่เคยมีมาก่อนข้าจะไม่หนีอีกแล้วข้าจะอยู่ข้างเขาและหากความมืดหวนกลับมาข้าจะเป็นกำแพงแรกที่มันต้องเผชิญ คำพูดนั้นทำให้ไฮริสมองเธอด้วยสายตาใหม่สายตาที่ไม่ใช่เพียงความสงสารแต่เป็นความเชื่อมั่นว่าหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งถูกพันธนาการด้วยคำสาปสามารถเลือกชะตาของตนเองใหม่ได้ เสียงลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างสูงประตูไม้ที่เปิดอ้าอยู่สั่นไหวแผ่วเบาราวกับโลกภายนอกรับรู้การเปลี่ยนแปลงภายในปราสาทห้องโถงที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวของมนต์ดำค่อยๆถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้แห้งที่ประดับตามเสาไฟเทียนที่ดับไปก่อนหน้าค่อยๆติดขึ้นมาเองเหมือนถูกปลุกโดยแสงแห่งความหวัง แขกที่ยังไม่กล้าออกไปไหนต่างเริ่มมองหน้ากันบางคนพนมมือสวดอ้อนวอนบางคนก้มหัวให้ไฮริสเหมือนยอมรับว่าเขาคือผู้กอบกู้ในค่ำคืนนี้แต่ไฮริสกลับเพียงยืนขึ้นอย่างอ่อนแรงและบอกเสียงเรียบข้าไม่ใช่วีรบุรุษข้าเพียงทำสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำ อัลเบิร์ตหัวเราะเบาๆเสียงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเศร้าลึกและนั่นเองที่ทำให้เจ้ากลายเป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริง ทันใดนั้นเสียงระฆังจากหอคอยปราสาทก็ดังขึ้น3 ครั้งช้าๆทุกคนหันไปมองหน้ากันเพราะเสียงระฆังนี้มิได้ดังขึ้นเพื่อบอกเวลาแต่มันถูกใช้เพียงเมื่อมีภัยจากภายนอกมาเยือนอัลเบิร์ตขมวดคิ้วทันทีดูเหมือนความมืดจะไม่ได้จบเพียงเท่านี้ประตูอีกบานเปิดออกทหารในชุดเกราะวิ่งเข้ามาคุกเข่าเบื้องหน้าไฮริสท่านเจ้าเมืองมีเงาดำจำนวนมหาศาลกำลังเคลื่อนเข้ามาจากป่าเวทมนต์พวกมันเหมือนถูกปลุกให้ตื่นและกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ เสียงฮือฮาเกิดขึ้นอีกครั้งแขกที่ยังเหลืออยู่ต่างหวาดหวั่นบางคนพยายามหนีออกไปแต่ประตูหนักถูกแรงลึกลับผลักปิดลงเองราวกับปราสาทถูกขังอยู่ในพันธนาการที่มองไม่เห็น ไฮริสกำหมัดแน่นแม้ร่างกายจะยังอ่อนแรงจากการดูดซับเงามืดแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นเงามืดจากภายในหรือภายนอกข้าจะไม่ยอมให้พวกมันพรากบ้านและผู้คนของข้าไป มารีนาลุกขึ้นยืนเคียงข้างเขาเธอยกมือขึ้น และเปลวไฟสีฟ้าเล็กๆ ปรากฏบนฝ่ามือ หากคำสาปไม่อาจควบคุมข้าได้อีกข้าจะใช้พลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อปกป้องเช่นกัน เอลซ่ามองทั้งคู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นเด็กหญิงที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงขอทานกลับยืนอยู่ท่ามกลางวีรบุรุษ และหญิงสาวผู้เคยตกอยู่ในความมืดเธอรู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ใหญ่กว่าที่ใครคาดคิด อัลเบิร์ตตะไว้เท้าลงกับพื้นแสงสว่างกระจายออกเป็นวงกว้างปกคลุมห้องโถง และเสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วค่ำคืนนี้คือเพียงจุดเริ่มต้นเงามืดกำลังจะมาและชะตาของทุกคนในปราสาทนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตาของไฮริสลุกโชนด้วยไฟแห่งการต่อสู้แม้ภายในจะถูกกัดกินด้วยเงามืดแต่จิตใจของเขายังคงส่องสว่างเขาจับมือของมารีนาแน่นเหมือนเป็นพันธสัญญาเงียบๆและเมื่อระฆังดังขึ้นครั้งที่สี่เสียงของเขาก็เปล่งออกมาชัดเจน หากเงามืดต้องการกลืนกินแสงสว่างนั้นก็ให้มันมาลองดูข้าจะยืนหยัดจนลมหายใจสุดท้าย เสียงก้องจากระฆังสุดท้ายยังคงสั่นสะเทือนในอากาศราวกับเป็นสัญญาณแห่งชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงได้ท้องฟ้าเหนือปราสาทค่อยๆมืดดำลงเมฆหนาเคลื่อนเข้ามาบดบังแสงจันทร์จนสิ้นลมพัดแรง และเงาดำมหาศาลที่โผล่ขึ้นมาจากป่าเวทมนต์เริ่มคลานเข้าสู่กำแพงเมืองเหมือนคลื่นทะเลมืดที่พร้อมจะถาโถมกลืนกินทุกสิ่งเสียงโหยหวนดังสะท้อนมาจากเงานั้นเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและหิวกระหายราวกับวิญญาณนับพันกำลังเรียกร้องการสังเวย ภายในห้องโถงไฮริสยืนหยัดแม้ร่างกายของเขายังอ่อนแรงจากการแบกรับคำสาปแต่ดวงตาที่แฝงแสงมืดยังคงเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่นเขารู้ดีว่าเวลานี้เขาไม่ใช่เพียงเจ้าเมืองหรืออัศวินอีกต่อไปแต่คือเสาหลักที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวในการปกป้องบ้านและประชาชนของเขามารีนายืนข้างเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเช่นกันเธอไม่ใช่หญิงสาวผู้ถูกสาปอีกต่อไปแต่กลายเป็นนักสู้ผู้พร้อมเผชิญชะตากรรมเคียงข้างชายที่ยอมสละเพื่อเธอ อัลเบิร์ตผู้เฒ่าตวัดไม้เท้าเปล่งเวทมนต์โบราณออกมาแสงศักดิ์สิทธิ์แตกกระจายเป็นเกราะคุ้มครองชั่วคราวปกป้องห้องโถงจากเงามืดที่พยายามเล็ดลอดเข้ามาเขารู้ดีว่าเกราะนี้ไม่อาจคงอยู่ได้นานแต่เพียงพอสำหรับการเตรียมใจเอลซ่าเด็กหญิงตัวเล็กที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงขอทานกลับยืนอยู่ตรงกลางราวกับสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และความกล้าเธอจ้องมองเงามืดด้วยแววตาที่ไม่ยอมถอยเธอคือผู้จุดประกายการเปิดโปงในค่ำคืนนี้และเธอจะไม่ยอมให้แสงแห่งความจริงดับลงง่ายๆ เสียงกึกก้องดังขึ้นเมื่อกำแพงปราสาทเริ่มสั่นสะเทือนเงาดำทะลักเข้ามาราวกับน้ำที่แตกเขื่อนแขกที่ยังเหลืออยู่บางคนร้องไห้บางคนสวดภาวนาและบางคนเพียงหลับตารอชะตากรรมแต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้นไฮริสกลับก้าวไปข้างหน้าเหมือนนักรบผู้พร้อมจะเผชิญชะตาโดยไม่หวั่นเกรง เขาเงยหน้ามองเงามืดที่กำลังเคลื่อนเข้ามาและตะโกนเสียงก้อง เจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครองที่นี่ตราบใดที่ยังมีคนยืนหยัดเพื่อต่อสู้แม้ความมืดจะกัดกินข้าจากภายในแต่ข้ายังเลือกได้ว่าจะใช้พลังนี้เพื่อปกป้องหรือเพื่อทำลายและข้าเลือกที่จะปกป้อง มารีน่ายกมือขึ้นเปลวเพลิงสีน้ำเงินลุกวาบจากฝ่ามือเธอและก้าวเข้ามาเคียงข้างเขาและข้าจะยืนอยู่ข้างท่านไม่ว่าแสงหรือเงาจะตัดสินใจอย่างไรชีวิตของข้าจะอยู่เพื่อการต่อสู้ครั้งนี้ อัลเบิร์ตปลดตราสัญลักษณ์เก่าแก่จากคอและมอบให้เอลซ่าเด็กหญิงตาโตมองมันด้วยความสงสัย นี่คือกุญแจแห่งแสงบริสุทธิ์มันจะตอบสนองต่อหัวใจที่ไร้มลทินหากถึงคราวจำเป็นจงใช้มันเพื่อเปิดเส้นทางสุดท้ายให้พวกเขา เสียงคำรามของเงามืดดังขึ้นจนพื้นปราสาทสั่นสะเทือน แต่แทนที่ความหวาดกลัวจะครอบงำกลับเกิดพลังบางอย่างที่ไหลเวียนไปทั่วห้องพลังที่เกิดจากการรวมกันของความหวังความกล้าหาญและการเสียสละ ไฮริชวัตดาบของเขาที่บัดนี้มีประกายสีดำและสีเงินปะปนกันเป็นลายเส้นประหลาดดาบที่ควรจะเป็นเพียงอาวุธธรรมดากลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการผสานระหว่างเงาและแสงเขาก้าวออกไปพร้อมเสียงคำรามแห่งการท้าทายดังก้อง เข้ามาเถิดหากนี่คือชะตากรรมข้าจะเป็นผู้เผชิญหน้า และหากข้าต้องล้มก็ให้มันเป็นตำนานที่เล่าขานว่ามนุษย์เลือกจะยืนหยัดไม่ใช่ยอมจำนน เงามืดโถมเข้ามาราวกับคลื่นทะเลที่ไร้จุดสิ้นสุดเสียงปะทะระหว่างเวทมนต์ของอัลเบิร์ตและเปลวเพลิงของมารีนาสว่างไสวตัดกับความมืดราวกับดวงดาวนับพันบนท้องฟ้าที่มืดสนิทเอลซ่ากำกุญแจแห่งแสงแน่นและอธิษฐานในใจด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์ ทุกการโจมตีทุกเสียงกรีดร้องทุกหยดเลือดที่ไหลออกมาเป็นดังบทกวีแห่งการต่อสู้บทสุดท้ายความมืดที่เคยเชื่อว่าจะไม่มีวันพ่ายแพ้กลับเริ่มสั่นคลอน เพราะมันไม่อาจกลืนกินสิ่งที่เรียกว่าความหวังได้แสงสว่างที่เกิดจากหัวใจมนุษย์นั้นแรงกล้ายิ่งกว่าพลังใด ๆ และในห้วงเวลาที่ทั้งห้องโถงสั่นสะท้านไปด้วยเสียงระเบิดของเวทมนต์แสงเจิดจ้าสุดท้ายก็ปะทุออกมาจากใจกลางการต่อสู้มันคือการผสานกันของความมืดที่ไฮริสแบกรับแสงเพลิงของมารีนาพลังโบราณของอัลเบิร์ตและความบริสุทธิ์ของเอลซ่าพลังทั้งสี่รวมกันจนกลายเป็นแสงอรุณใหม่ที่เจิดจ้า เมื่อแสงนั้นสลายไปความมืดที่เคยปกคลุมทั้งปราสาทก็หายไปสิ้นเหลือเพียงเงาเล็กๆที่ค่อยๆจางหายไปกับสายลมทุกคนที่ยังเหลือรอดหอบหายใจเหมือนได้เกิดใหม่ และสิ่งแรกที่พวกเขาเห็นคือร่างของไฮริสที่ยังคงยืนหยัดอยู่แม้ดาบในมือจะสั่นแม้ร่างกายจะเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ดวงตาของเขายังคงมีประกายแห่งแสง มารีนาทรุดตัวลงกอดเขาน้ำตาไหลไม่หยุดท่านทำได้ท่านปลดปล่อยทุกสิ่งได้จริงๆ เขาหัวเราะเบาๆเสียงอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ไม่หรอกมันไม่ใช่เพราะข้าเพียงคนเดียว แต่เพราะพวกเราทุกคนเลือกจะไม่ยอมแพ้ เอลซ่าวิ่งเข้ามากอดทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข และอัลเบิร์ตยืนมองภาพนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ตำนานบทใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วมันจะถูกเล่าขานไปชั่วกาลนานว่าคืนหนึ่งความมืดเกือบครอบงำทุกสิ่งแต่แสงที่แท้จริงคือหัวใจของมนุษย์ก็ได้พิสูจน์ว่ามันไม่มีวันดับลง และเมื่อรุ่งอรุณแรกหลังค่ำคืนแห่งความมืดมาถึงแสงตะวันส่องลอดผ่านหน้าต่างปราสาททุกคนที่รอดชีวิตต่างคุกเข่าต่อหน้าผู้ที่กลายเป็นตำนานในสายตาของพวกเขาไฮริสมารีนาเอลซาและอัลเบิร์ตชื่อเหล่านี้จะถูกจารึกไว้ไม่เพียงในประวัติศาสตร์แต่ในหัวใจของทุกคนตราบชั่วนิรันดร์